สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีทุกคนเด้อมาเด็กมุกมุกขอกันคือเก่าพี่น้องอยู่ฉีวัดมหาโสุสไลเมืองยังินเกาะเมืองอาจจะฟังทองมาไกลอะไรเมื่อนี้มากับผู้สาวเพี่น้องสาวไรบานา อันนี้กับซอฟุไทยซอฟุไทยพี่นอ้องมานับกันหลายคนเนาะเมือนจื่อว่าบุญหดหดถึงหลายตึกพี่นอ้องมาแต่สาวๆมาหอดพี่ก็งวันที่สิบเอ็ดโมงพี่นอ้องเลยกะพากันมาทานกินข้าวก่อนเนาะเพราะว่าบ,บ่อนที่เราจะไปแอนอนาเพิรนเพิ่นพักสันเพน คนนี้ก็รอ,อเขาเปียกก่อนกล้วยเตี๋ยวคนนี้กินเขาปุ้นกินมาแล้วพี่น้องยังบ่ได้ทำราคาเด้อ

กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วพี่น้องข้าวเปียกถ้วยลาเป้าห่าฟันกีบอันนี้เป็นบอลโบซาคันมักบกมักบิงเนาะเชื้มระเหยเนี่มาแจ้ดูเย็นน้ำต่อยอดสร้างน้ำตุ๊ตับเป็นเงินอยู่หนึ่งร้อยบาทอาสาทุกคยบุนขบบนสูอยู่ดีมีแห้งลำรวยลำรวยเดือดร้อ เองมีปะท่าวินตะ้นน้ำอยู่ถ้าเราไปได้ไดอันนี้เราคันวะสูตรขอพอนะนะ่อเนเป็นสูตรนะทามหาทิพยันมักแนงมีของไม่กรยางต้นพ่อจะถือมาแต่พุน่น,น

เจ้าคืนไปดีมีตรเจ้าเด็กเิมมีผ่าได้ลายเจ้าคืนะเจ้าเด็เ่าคนนั้นนน้เจ้าเหตดไ้นี่มึงเพจ่นาวบ้านเวลาเด้อมาุจ้างในเง่ี้มะเท้าพด็กับไปเลิาโบโเท้านั่ อ่าปีปีปีั่งน่งนั่งััอ่าคอจะตดูหาสื่อๆนี่ลยสื่อทะเลบ้านบ้านหนองบ้านเก่งวัวมังกรแข็งสวระแหน่เข็ดมาแจ้งสื่อเสียงน้าต่อยอดสร้างน้าตกตาวัดมาสู้เป็นเงินอยู่ ฮาซิทท่านอีมันก็เหมือนจังหวัดปอนซื้อไม่ใช่แต่ลายเด็กตอกตะเคปยังอีกซื้อทานแก่ก็ได้มาแก่ซื้อแจงใาน้ต่อยอดบ้านแกงกัวมังพีนแข็งสวัสดิเกตได้มาแจงซื้อแจงในม้ำต่อยอดสร้างน้ำตกกายเป็นเงินอยู่เมาทำบุญกันเด้อเด้อ สื่อได้เลยลูกสื่อนั่งลงมาจากบ้านบ้านหัวยางมึงจะพอแข็งสวรนักเขียได้มาแจง้งสื่อเสียงนาง้ำต่อยอดสางนาาตุกตาจุวักมหาโชทำงวานปกติเป็นเงินอยู่หาสิบพันกิบแบบบ๊อบพอนแก้วพอนทิพย์รหรือเบาจาวเดือรือเด้อเอาท่านไปแล้วขออภัยอ่ะ ท่านไปแล้วไฮไลท์ขึ้นแค่เก่าท่านมันเศร้าไฮไลท์เข่า,า,มา,า,ห,ขาหมอ้อเพลเนื้ออะไรเนือ้อท่านไปแล้วย้ำจะทำกันข้าหะกำไรย้ำเปิดหน้าเปิดเลข่ขายข้าถ่าใดขอให้เปิดเงินได้มีลาบโอยหมานขายกองหวานกองเกลือกินกองใส ใ,ใครขายดีใครได้ก็ได้ดีดีผ่าขายนำหอนาาอน่อนำซาขายขนมเนี่ย,มมก,นยนก,ก็สุ่มตั้มสมักกระอให้คนแนนเจ้เาก็ให้ขนมากอซื้อตั้งแต่เนื่อเจอแต่คนนอกแนนผงเป็นเ,เป็นเนี่ยมาซื้อตั้งแต่เผิ่อเนี่ยเต็มเป้งเป้ง,งก็เอาเป้งเจ้าจะถอยให้มีหลายละอร่อยอร่อยพุดช่วยสุส่สาให้มีค้นมาหมักตัง้งแต่ของของเจ้าน้ำเจ้าว่าเจ้าว่าขายของอะไรนของ ปากเป็นเงินเป็นทองว่ากายของ่อได้พนุหมอบไอเจ้าดี้เพียอพ้อสมดังประพันธ์ใสาอ่านใดขายในเด็กใจจะไม่มากไห้มิจังเลยส่งผมในแซ่ปล่อยขายน้ำตาลเลยน้ำอ้อยหวานจ้อยอร่อยนัวเด้ออร่อยเด้ออนุวันโนจุกังปลาลังปาลีจุดดอน ซาเอาคันไปโบซา,า,ากนพีน่น้องคันมกเบงย่างให้เพื่อนแตะให้บ้างโคเร์เล่นามอไรนดอ เขาเลยน้าไรเขาบอกัดเขาพอพ่อหมูมาเป็นไก่เสื้อลาผาอันนี้ตั้งหางบ่อรัวคนจัดให้่เจ้าคนจัดให้เอาเป็นเอาแล้วคนจัดเียบเลเลือกก่อนว่าตัวใดเขาบอได้เขาย้อมไปยาเขาอันนี้ได้ส่ะอันนี้กันคลเดียวกันบ่ยาน้อกมันนนัมันัไหน อันนี้นี่เม่นสุดะหัสิบมันจะวางของเขาก็คงมั่นิเดกกระบังอันนี้ก็แม่นบ่สุดหสกกีาน่มันได้อยู่แล้วซานบังเบงอยู่แล้วมันหาสิบกนนี่แล้วบาะมมีบนปนคันหาละพันทบบอมันโทรหาเามื่อนี้ ลงหลุมพุนพี่น้องไปบูซาเนาะ,ะลงไปบูซาอยู่หลุมพุ่นแหละพี่นอ้องบูซาพญานาคแล้วก็ ชิวันอะไรพี่น้องเดี๋ยวลงไปกระหูเนาะเพราะว่าโอ้บูชาพญานาคบูชาทวีสุวรรณปูนโอ้โอ้คัดล่มเลยทางกระง,งามอะไรพี่น้องทางไปอ้อมข้างกะ น้องปูน้องปลาเบื้องนี้ก็น้องปลาพี่น้องผิ่นกำลังปูปูทางเนาะ เขาพาไปทางใดก่อนนะนี่งามอะไรอันนี้น่าจะกำลังตกแต่งกระจกอ๋อ่นว่าวันน้ำผุน้ำผุพี่น้องที่ไปทำบุญมาเมื่อกี้นี่เนาะ่นชีเหตดอยู่หม่องตอนหน้าพญานาคเลย ข้าก่อนกำลังจะขึ้นไปบูชาขอพรพี่น้องเริ่มจากปู่เวสวุวรก่อนเลยเหยียบต้นไม้เขาเลย อ <c oughs> ยากอยู่ที่เริวันนี้ไม่รไม่รู้เพิ่ก,ลลก,กูวันยัง <c oughs> ไปเลยแบบตอนนี้เปิดแลวรวเปิดแรกกล้กองฮะ โอ้อยู่นำหนาติดหมันไม่ได้สนใจได้ตเดไฟไปเลยอื่อือเอักไราก็อยู่อยู่บ้านเขาเด้อวะเขากบบนี้แจ๊บเขาบรไ้แต่เขาลงพิ้นมาเขาบรไดุนั่นแหละนี่คือที่จอา อุ้ยไก่จะไก่กว่านั้นฮะชอ็ไม่ดูเยม่ได้นะเออเไ้โอ้ยเต่งที่มันก็ไปเชืเอมีได้แล้ววเออนี่น้องเคียนดูหามเยอะ่งมีได้เหืมมีทด้ง้าว ไปเพ,พื่อไรเขาสิไปกับพู้ในโจงอยู่มากไปมากมาสิไปมัย้ย <c oughs> <c oughs> ขอดไวขอดแดกอ้ถมก่อนแทนสั่นย้างยี้มชื่อใหม่ครับยังไ่หคิวยพที่หทยสกันะก็ยังนะแล้วลบชิ้มอมเมด ใช่ไมยังยังยเราก็มักดีเลยยาด้ยค่อลงตอนตุ่มแล้ว น้จะพาตั้งลูก น,น้ำฝนไปอันจุดถูกถ่าแล้วเนาะ <c oughs> <c oughs> โอ้โหน้ำพนคอพอนี่เนาะพี่น้องเมืองทรงหนังก็คือคอพอนเป็นเนาะคอพอนยังน้ำพนโอ้โหน้ำพนคอพ่นอย่างก้อยอยู่ดีไม่แห้งมาลูก รูปกระจูดใหม่บะเวิยขันเจ้าขันเจ้าอมมาม่าคอยสิเอาตัวนะฮะ Thank <laughs> you. ทายให้เจ้าก้นบันดจ้งเนแล้วแล้วบันี้น้ะข่นแอังทงูเเนาะขึ่นไปนคนเอเจอเจมดวงแต่กบซีได้เห็บอกมืนี่าะว่าคิวมันยาวคิวมันเาเลยกะยนคนเลิกก่อน กับมันก็นลายคนยันมันขำก่อนพี่น้องกาสิขึ้นไปทางงทึงทุกอย่างแบบคนก็ไล่ไหล,าหลาอากาศก็ฮอดพี่น้องก็เป็นครั้งแรกที่เฮาได้มากะมีเห็ดถือแน่โบถือแน่ <c oughs> คือว่าอะไรเนาะมาบัดน,นี้กับโบหูห้องก็ดได้สิได้มาอีกแบบพี่น้องข้าเวียากทัางงานได้แบบสนใจที่ข้นเธอแล้วกะ